ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจ ให้ว่ามีใคร ที่พลัำเพลอ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ แม้ไม่รู้ ว่าเธอจะอยู่ไหน ขอฝากใจ ไปถึงหน่อย ใจดวงนี้อาจยังมีค่าน้อย แต่จะคอยเพียงรักเธอ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล ม องไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ในคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ ใจ
สวัสดีครับวิธีเล่นเพลงคืนที่ดาวเต็มฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเล่นในคอร์ดในคีย์ที่ง่ายนะครับคีย์ที่คอร์ดง่ายคือคีย์ C นะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะได้เสียงเดียวกับต้นฉบับนะครับไม่เอาคาโป้มาคาดที่สองนะครับ เราเล่นคอร์ดชุดที่ขึ้นให้ก็จะได้คีย์เดียวกับในต้นฉบับนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเล่นในคีย์ที่ไม่มีคาโป้นะครับคีย์ C อ่ะสำหรับคอร์ดที่ใช้นะครับก็มีดังต่อไปนี้ครับ ตรงที่เป็นคอร์ด F นะครับ อนุโลมให้เป็น F major เซเว่น ได้นะครับจะจับแบบนี้ก็ได้ หรือจับแบบนี้ก็ได้ ส่วน G ซัส โฟร์ นะครับถ้าเล่นได้ก็ดีนะครับ G ซัส โฟร์ ถ้าเล่นได้ก็จะได้อารมณ์ของเพลงที่ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่น G ซัส โฟร์ ไม่ได้ก็เล่น G ธรรมดาก็ได้นะครับก็กลายเป็น G ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแล้วก็ตรงที่เป็น A ซัส โฟร์ นี่แนะนำให้จับ A ซัส โฟร์ ไปเลยนะครับ ก็มันจะได้อารมณ์ของเพลงที่ที่ดีมากๆนะครับ อ่าทีนี้เพลงนี้เป็นเพลงช้านะครับเราจะตีคอร์ด pattern เพลงช้านะครับก็ประมาณลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นเปลี่ยน ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นเปลี่ยน ประมาณนี้สลับจังหวะ เอาใหม่ ประมาณนี้สลับคอร์ดที่เล่นสี่จังหวะนะครับ ดูจังหวะที่กำกับไว้ข้างบนนะครับ คอร์ดไหนเล่นความยาวเท่าไหร่ มีจังหวะตัวเลขบอกอยู่ข้างบนนะครับ มีทั้งแบบคอร์ดหนึ่งเล่นสี่จังหวะ มีทั้งแบบคอร์ดหนึ่งเล่นสองจังหวะ มีทั้งแบบคอร์ดหนึ่งเล่นหนึ่งจังหวะนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตตัวเลขข้างบนนะครับ จะพิมพ์คอร์ดได้ตรงกับจังหวะนั้นที่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง
ปล่อยให้ใจ
สอง สาม สี่
เข้าข้างตัวเองทุกท
หนึ่ง สอง สาม
ี
สี่ หนึ่ง สอง
ว่าจะมี
สาม สี่
เธออยู่กับฉัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
แม้วันนี
สอง สาม
้
สี่
จะยังไม่มี
หนึ่ง สอง
วันนั้น
สาม สี่ หนึ่ง
ก็จะฟัง
สอง สาม สี่
จะเฝ้า
หนึ่ง สอง
รอ
สาม สี่ หนึ่ง
เพราะคำว่ารัก
สอง สาม สี่
จะมีให้เธอเท่านั้น
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร
สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
อยากให้วันพรุ่งนี
สอง สาม
้
สี่
เธอรับรู้และเข้าใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ให้ว่ามีใคร
หนึ่ง สอง สาม
ที่พลัำเพลอ
สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
ละเมอไปไกล
หนึ่ง สอง สาม สี่
มองไม่เห็นเป็นดา
หนึ่ง สอง สาม
ว
สี่ หนึ่ง
จันทร์ที่ดูสดใส
สอง สาม
นั้นเป็นดังใจ
สี่ หนึ่ง
เธอหรือเปล่า
สอง สาม สี่
หากมันเป็นจร
หนึ่ง สอง
ิ
สาม
ง
สี่
จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
เราก็มาดูว่าตรงไหนเป็นสี่จังหวะนะครับ เราก็จะตีแบบ ลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ครับ ลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้น หนึ่งชุดต่อสี่จังหวะนะครับ ต่อไปแบบสองจังหวะก็ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง นะครับ ประมาณนี้ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ต่อไปที่เป็นหนึ่งจังหวะนะครับ ลง ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นเปลี่ยนลงขึ้นเปลี่ยน นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่เป็นนะครับใครยังทำไม่ได้ก็ดีดลงอย่างเดียวไปก่อนก็ได้ลงแบบเน้นๆอ่าลงแบบเน้นๆแข็งๆนะครับลงลงลง อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาลอง อ่าลองตีคอร์ดให้มันแน่นขึ้นมาดูนะครับโดยที่รักษาจังหวะเดิมเอาไว้ รักษาตำแหน่งเปลี่ยนคอร์ด ของมันเอาไว้นะครับแล้วก็ รัวมือให้มันถี่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพลงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับผู้เล่นมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าเพลงนี้ก็ใช้เวลาทำนานมากนะครับเป็นวันเลยกว่าจะเสร็จแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ โอเคขอบคุณที่ตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคลิปกันไปได้นะครับใครยังไม่ subscribe ก็ฝาก subscribe ไว้ด้วยนะครับ
ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจ ให้ว่ามีใคร ที่พลัำเพลอ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว